สวัสดีทุกๆคนนะจ๊ะ วันนี้เราพามาเติม ฮอร์โมนนมสดฮอร์โมนไข่ให้กับละมุดในกระถางนะจ๊ะ ฮะ เห็นปะ มันติดดีแล้วเนี่ย ละมุดในกระถาง ติดเยอะดีไหม อืม ก็ไม่ได้ติดตั้งนานแล้วล่ะสองต้น นี่ เห็นปะ เยอะนะติดเยอะนะเนี่ย ใช้ได้ ละมุดในกระถาง กระถางยี่สิบสองนิ้วเนี่ย ดูกัน ทีนี้เราก็ต้องมาบำรุงเขา จริงๆเรา คือถ้าบำรุงดีๆเราก็ได้กินนะพวกผลไม้ในกระถาง จริงๆอยากจะลองปลูกทุทุเรียนในกระถาง เราไม่มีสูตรตายตัวนะอันนี้เขย่าแล้วอันนี้ฮอร์โมนไข่ฮอร์โมนนมสด อย่างที่บอกเราไม่มีสูตรตายตัวนะ กะเอา นี่ เทเลย อืม แค่นี้พอ นี่ กำลังติดดอกกำลัง กำลังน่าจะบำรุง แล้วก็คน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  ใส่ให้เขาเลย นี่ นี่ เคยกินละหวานดี ติดเยอะอยู่ แต่จะได้กินหรือเปล่าเนี่ยฮอร์โมนนม ฮอร์โมนนมสดจะทำให้พวกพืชผัก ผลไม้หวานกรอบ ส่วนฮอร์โมนไข่เนี่ยขั้วเหนียว ดอกไม่ร่วง เอาใส่จำปีแม่หน่อยสิ จำปีแม่นี่จำปีแม่ตัดแต่งจนกุดจะแตกมาใหม่เนี่ย มันใส่หน่อย นี่ใส่ผักหวานบ้านนี่ตัดแล้ว ตัดแล้วก็เอายอดไปกิน แล้วก็ เนี่ยตัดแต่งจนกุดเลยนี่เดี๋ยวเขาแตกใหม่ อาศัยมะเฟืองหวานด้วย นะ มีมะเฟืองหวานด้วย โยนโยนเมล็ดฟักทองไปซื้อมาเยอะ อาเฮียเขาเอาไว้ อบกินเราก็อบกิน โอ้ยเดี๋ยว <laughs> ห้อยไหมเนี่ย ห้อยอยู่สองกิ่ง เอาขอพิงหน่อย เออ เนี่ยขอพิงหน่อย มีมะละกออีกสองต้น ปล่อยให้โตๆไป หรือจะถอนออกดี มะเฟืองหวาน ต้นข้างบ้านเราก็มีไปละ ตัด กินไปเรียบร้อย ทำคลิปตัดไปลงอีกช่องนึง ปลูกผักสวนครัว รั่วกินได้ เอ๊ะหรือต้อมชราปลูกผักสวนครัวไม่รู้จำไม่ได้ ลงลงไป ทำทำไป ทีนี้นับจากวันนี้เป็นต้นไป อันนี้เป็นกิ่งที่เราซื้อมาจากตลาดไทยนะ ตอนแรกเขาก็โทรมๆบ่นๆว่าจะตัดเขาทิ้งอยู่ เสร็จแล้วก็ลองบำรุงดูหน่อยสิ อืม อันนี้มีทั้งจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง แล้วก็ฮอร์โมนนมสดฮอร์โมนไข่ที่เราใส่ไปด้วยนะ บวกกันเข้าไป เนี่ยมะนาวแป้นดกพิเศษ เริ่มใบใหญ่แล้ว เดี๋ยวรอให้เขา นี่ ถือว่าดูแข็งแรงดีนะเนี่ย ดูเขาแข็งแรงดี ละมุดในกระถาง บำรุงหน่อย หวังว่าจะได้กิน โอ้ติด อุ้ยตาย เดี๋ยวกัน เออ ติดทุกช่อเลย ใช้ได้ เนี่ยฮอร์โมนนมสดฮอร์โมนไข่มันจะช่วย ให้ดอกไม่ร่วง เนี่ยรอลุ้น ติดสองต้นเลยเนี่ย ปกติต้นนี้ไม่ค่อยติดนะ แต่ปีนี้มาติด พาชื่นชมหมด แม่ มาแบบสั้นๆฝากช่องปลูกผักช่องเกษตรทุกช่องที่เข้ามาที่ช่องเราด้วยเด้อ นะจ๊ะ จะได้ความรู้นะ คนที่คิดจะทำ เอ่อคนที่ดูเราอยู่ตอนนี้นะ ทำช่องได้แล้ว ที่ดูเราปลูกผักปลูกนู่นปลูกนี่ ตอนนี้ทำช่องได้แล้วนะ เริ่มเลยคลิปแรก ถ่ายนี่เลยแนวนอน เสร็จแล้วก็เอาลง playlist เนี่ยถ่ายแนวนอน อย่าถ่ายแนวตั้งนะ ถ่ายแนวนอนแบบนี้นะ เพราะเราเห็นเพื่อนใหม่ๆที่ไม่ได้ทำช่องนะกดกดติดตามเราเยอะอยู่นะ ตอนนี้นะ เราสังเกตว่า เพื่อนที่กดติดตามเราแล้วไม่ได้ทำช่องนะ เยอะอยู่นะ เดือนนี้ก็ป้าเข้าไปเกือบสองร้อยคนละ นั่นคือแสดงว่ารักการปลูกผักเหมือนเรา เราก็พยายามยุให้ทำช่องนะ ยุขึ้นไปหลายคนละ ทำช่องจนประสบความสำเร็จไปหลายคนละ แล้วก็ มี รายได้ ผ่านกด YouTube มีรายได้เข้ามาละ ดีใจมากเลย คนที่ทำช่องปลูกผักนี่ไม่ต้องอะไรมากนะ อนาคตข้างหน้าน่ะจะมีคนมาเจอ คือคนที่รักการปลูกผักน่ะ เดี๋ยวเขามาเจอเราเองอ่ะแล้วเขาจะกดติดตามเนี่ยกลุ่มคนกลุ่มนี้จะเป็นทรัพย์คุณภาพ จริงๆ เขาจะเป็นทรัพย์คุณภาพ ก็คนหัวใจเดียวกันเนาะ เออ เขาก็จะมากดติดตามเรา ส่วนเพื่อนที่มาส่งกำลังใจแลกทรัพย์ก็ แล้วแต่ว่าใครจะให้ไม่ให้ ส่วนของเราก็ให้ไปหมด ให้หมดเลย แต่ก็มีอยู่ช่องนึงอย่างที่เคยบอกนะ เขาประกาศว่าไม่แลกทรัพย์ ช่องเกษตรนี่แหละ แต่ถามว่าเขาโตไหมเขาโตนะเออ แล้วเขาได้ทรัพย์คุณภาพนะเป็นทรัพย์ที่ เออ เป็นคนรักเกษตรแล้วก็รักการปลูกผักเหมือนกัน เออ นี่แหละ ทำ เอ่อคอนเทนต์เจาะกลุ่มมาดี ไม่ต้องไปอะไรมากมายอ่ะ หลายคนนะทำช่องแบบสบายๆไม่เหนื่อยด้วย คือใครมาขอ แลกก็ไปหาแค่นั้นเองแล้วก็ไม่กลับไปใหม่ อะไรแบบเนี้ยคือกดให้เขาเรียบร้อยแล้วแล้วก็ไม่ไม่ไม่นั่นแล้วก็ทำช่องไปขยันลงคลิปไป เออแบบนี้ดีนะ ไม่เหนื่อย คือรอรอคนรักการปลูกผักมา มาเจอ หัวใจเดียวกัน ดี เอ็น เอ เดียวกัน อันนี้เป็นพวก เอ่อ เห็นไหมสวยไหม นี่ ม่วง สีม่วง อ่อมแซบสีม่วง สวยไหมสวยนะ กินได้ด้วยนะ มีรสชาติหวานในตัวนะ เนี่ยพวกเนี้ย อ่อมแซบเนี่ย อ่อมแซบตำลึงหวานเบญจรงค์ห้าสีหรือบุษบาริมทาง กินได้มีประโยชน์บำรุงสายตา บำรุงเลือด ตัดปักชำก็ง่ายง่าย เด็ดมาแล้วโยนเป็นปุ๋ย เนี่ย ตัดกิ่งจะทิ่มลงมาเนี่ย อันนี้เยอะๆแบบเนี้ยเราก็ตัด ถ้าไม่กินก็ทำปุ๋ย ตัดแล้วโยนเลย เนี่ยเป็นปุ๋ยได้เลย เนี่ยทำอย่างเงี้ย ปุ๋ยชั้นดีเลย ฟริ้งทำอะไรฟริ้ง เนี่ยเป็นปุ๋ยชั้นดีเลยนะเนี่ย เกิดง่าย ถ้าไม่อยากให้เขาแบบกระจายก็เนี่ยจำกัดพื้นที่ให้เขาปลูกแบบนี้แหละ ปลูกในกระถางเนี่ย โอ้ยแต่ละงานเยอะงานเยอะจริงๆ งานบ้านงานช่อง งานทำสวนงานทำช่อง YouTube อีกหลายช่อง เยอะมากเลยช่วงนี้ ไปแล้ว แค่นี้นะ